สวัสดีค่ะ แม่ออนงานถักโครเชต์นะคะเพื่อนๆ จากคลิปที่ สับปะรดใต้ใบของเรานะคะ เสื้อของแม่ออนที่แม่ออนถัก ลงคลิปให้เพื่อนๆนะคะ ในช่องทาง YouTube หรือว่าช่องทางของ Facebook นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆที่ติดตามแม่ออนนะคะ แม่ออนสอนนะคะสอนหรือว่าพาถัก มันจะมาถึงช่วงนี้ นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ มันจะมาถึง ตรงนี้ที่แม่ออนที่แม่ออนพาเพื่อนๆถักอยู่นะคะทีนี้ อ่า เราจะรวบแขนนะคะเราจะรวบแขนพอดีแม่ออนก็ ถักเพลินนะคะตรงแขนนี้เราจะไม่ได้รวบ ไม่ได้รวบให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ ทีนี้ เอ่อ แม่ออนจะอธิบายพอสังเกตนะคะแต่เพื่อนๆก็พอจะเข้าใจนะคะ อ่า ยี่สิบสี่ลูกสับปะรดนะคะเพราะว่าเสื้อตัวนี้มัน ประมาณสี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ใส่ได้นะคะเพราะว่าเขาจะเป็นไหมเลยอนนะคะไหมเลยอนห้าเส้นเรียงค่ะ มันมันจะยืดหยุ่นนะคะเพื่อนๆทีนี้ อ่า แม่ออนก็จะแบ่งนะคะแบ่ง แบ่ง แบ่งแขนนะคะในช่วงแขนนี้จะแบ่งที่ห้าดอก นะคะ หนึ่ง สอง หนึ่งคู่สองคู่ครึ่งนะคะห้าดอก ห้ากับห้าฝั่งนู้นห้าฝั่งนี้ห้าเป็นสิบนะคะสิบแล้วก็อ่าตัวนี้จะอยู่ที่ นับก่อน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกเจ็ดนะคะเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวนี้นะคะ เจ็ดดอก เจ็ดสองสิบสี่นะคะเจ็ดสองสิบสี่หน้าเจ็ดหลังเจ็ดนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ช่วงแขนนะคะแขนฝั่งละห้า ก็จะเป็นสามสิบสี่ดอกนะคะ อ่า ยี่สิบสี่ดอกนะคะยี่สิบสี่ดอก เป็นยี่สิบสี่ดอกทีนี้ วิธีการนะคะวิธีการเชื่อมต่อ รักแร้นะคะ แม่ออนก็จะพาเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แม่ออนจะอธิบายนะคะ พอเรามาถึงช่วงนี้ นี่ค่ะ แถวนี้นะคะ แถวนี้ของดอกของลูกสับปะรดนะคะเราก็จะเชื่อมเลยนะคะเชื่อมก็ ในช่วงของเชื่อมดอกนี่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ หรือเพื่อนๆจะวัดเลยก็ได้นะคะจากตรงนี้ หน้าสิบหลังสิบมันจะอยู่ที่สิบ สิบนิ้วหน้าสิบนิ้วหลังสิบนิ้วนะคะจะอยู่ที่ยี่สิบนิ้ว นะคะหรือว่าเพื่อนๆชอบหลวมๆก็ต่อ มากกว่านี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะ เราจะเชื่อมจากตรงนี้ แถวที่ แถวที่เหลือที่สองห่วงของของสับปะรดลูกแรกนะคะสับปะรดลูกแรก เราก็โซ่ห้ามาเราก็มาเชื่อมตรงนี้ตรงอ่า แถวกั้นของเราเลยและหลังจากนั้น ให้เพื่อนๆทำห่วงไปที่หนึ่งห่วง สองห่วงสามห่วงสี่ห่วงนะคะ สองห่วงสามห่วงสี่ห่วงแล้วก็ แล้วก็เราก็มา มาถักต่อฝั่งนี้เลยนะคะทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะคะเพื่อนๆแล้วหลังจากนั้นอ่า เราก็ถักลำตัวไปเลยนะคะช่วงนี้มันจะเป็นลำตัวเราจะแบ่งเขาเรียกว่าเพิ่ม เพิ่มดอกหรือว่าเพิ่มลูกสับปะรดในรักแร้เรานี่ หนึ่งลูกค่ะหนึ่งลูก แล้วทีนี้ อ่า ตรงนี้ เพื่อนๆอาจจะงงนะคะตรงนี้ทำไมมันมันมันมีเท่านี้เนี่ยเนี่ย ก็เพราะว่าอ่า ตรง ตรงที่มันเป็นดอกที่เราทำปกตินี่นะคะเราอยู่ในลำดับที่เท่าไหร่เราก็ต่อลำดับนั้นเลยนะคะแล้วน้องก็ก็จะเป็นลายต่อไปเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ช่วงนี้แม่ออนถักลงมาตรงแขนนะคะ ตรงนี้ฝั่งนี้จะไปเป็น ตัวเสื้อนะคะ อ่าสรุปว่า ตัวเสื้อนี้ใต้รักแร้นี่หนึ่งดอก ข้างละหนึ่งดอกนะคะก็จะเป็นที่สิบหก สิบหกลูกสับปะรดนะคะ เพราะว่าหน้าเจ็ดหลังเจ็ดเป็นสิบสี่แล้วก็ข้างอีกอย่างละหนึ่งก็เป็นสิบหกนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเราก็เราก็ทำง่ายๆนะคะไม่ได้ไม่ได้ยากอะไรเลย แม่ออนทำห่วงขึ้นไป สี่ห่วงเท่านั้นเองนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็ต่อต่อลายไปได้เลยนะคะทีนี้ อ่าในช่วงของแม่ออนสอนถึงประมาณนี้เพราะว่าเราให้เพื่อนๆดูงานเก่าได้เลยนะคะเราก็ดูย้อนหลังที่เราทำไว้เพราะว่าเดี๋ยว ลูกต่อไปต่อไปก็จะทำเหมือนเหมือนเดิมที่เราขึ้นมานี้นะคะเพื่อนๆที่เราขึ้นมาเลยนะคะแล้วเราก็จะได้อ่า อ่าดูลายของเราเองเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยพอมาถึงแถวเนี้ย เราจะทำยังไงแล้วก็มาดูแถวนี้ดูไปเรื่อยๆเลยนะคะงานมันก็จะมันก็จะไปแบบแนวเดียวกันเลยเราจะไม่ผิดนะคะไม่ผิดเนี่ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นแม่ออนก็จะมันความยาวมันอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะคะเพราะว่าแม่ออนใช้ระบาย ระบายตัวนี้แม่ออนก็สอนอยู่นะคะแต่มันก็สอนช่วงปะปลายไปนะคะมันช่วงระบายมันก็มันก็ไม่ไม่ได้ยากอะไรนะคะจากที่เราใส่ลูกสับปะรดเราไม่ใส่นะคะเราก็มาทำระบายแล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆอ่าชอบบานชอบไม่บานมากเท่าไหร่ก็แล้วแต่เพื่อนนะคะตรงนี้จะเป็นเม็ดเขาเรียกว่าเม็ด อ่าเม็ดข้าวโพดหรือว่าเม็ดแตงนะคะตรงนี้แล้วแต่เพื่อนจะเรียกนะคะ นี่ค่ะ มันก็ความยาวมันก็จะได้อยู่ประมาณยี่สิบสี่นิ้วนะคะถ้าวัดถึงตรงนี้นะคะถ้าวัดถึงตรงนี้ก็ประมาณยี่สิบสามหน่อยๆนะคะเพื่อนๆตรงนี้แม่ออนก็สอนอยู่นะคะสอนอยู่ตรงนี้ นะคะแล้วหลังจากนั้น หลังจากนั้นช่วงแขนนี่นะคะเพื่อนๆเราก็จะมาเชื่อมต่อแขนเพราะว่าช่วงที่เราอ่าเราเชื่อมรักแร้เนี่ยเราก็จะเหลือไว้ตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ ทีนี้เราก็มาต่อลูกหนึ่งเลยค่ะ ต่อสับปะรดลูกหนึ่งแล้วทีนี้ ตรงข้าง ใต้รักแร้ของแขนเราก็เชื่อมต่ออีกหนึ่งลูกค่ะเชื่อมต่ออีกหนึ่งลูก เราก็จะได้แขนที่หกลูกนะคะหกลูกสับปะรดนะคะ นี่ค่ะ มันก็จะมาเป็นลายประมาณนี้ เนี่ยเราถักมานะนี่ถักมา นี่ก็เป็นลูกสับปะรดลูกหนึ่ง <laughs> เนี่ยเนี่ยมันก็จะมาเชื่อมตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ถักมาเลย ถักตามลายเลยนะคะเพื่อนๆถักตามลายของเขาเลยดูลายย้อนหลังได้เลยนะคะที่เราถักผ่านมาแล้วก็ดูไป แล้วอ่าตรงนี้มันจะเป็นแขนสามส่วนนะคะบานสามส่วน ถ้าเพื่อนๆอยากได้สี่ส่วนห้าส่วนก็แล้วแต่นะคะก็ลงไปแล้วก็เราก็จะมาจบที่ ลายอ่า ระบายเหมือนกันค่ะ ดูดูง่ายๆนะคะเพื่อนๆดูไปทีดูไปทีละแถวนะคะดูไปทีละแถวละแถวแล้วเราจะเข้าใจนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้รักแร้ เชื่อมต่อรักแร้แม่ออนจะทำง่ายๆ สไตล์แม่ออนนะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นแขนเห็นไหม ตรงนี้ลูกสับปะรดนะคะตรงนี้ยอดมัน ยอดสับปะรด ฝั่งทางนี้จะเป็นใบลงไป เราก็ทำทีละทีละข้างมันก็จะไปตามลายมันเลยนะคะเพื่อนๆโอเคค่ะเพื่อนๆแม่ออนก็จะพอสังเกตให้ดูนะคะ แล้วทีนี้อ่าคอนะคะคอแม่ออนก็ทำง่ายๆอ่าคอนี้แม่ออนก็ลงคลิปให้แล้วนะคะเพื่อนๆในในใน YouTube แม่ออนก็ลงให้แล้ว เพื่อนๆใน Facebook แม่ออนก็ลงให้แล้วนะคะ นี่ค่ะง่ายๆเลย สไตล์แม่ออนเลยนะคะเพื่อนๆ งานเราสวยมากเลยค่ะ ตัวนี้ตัวนี้แม่ออนกะว่าจะปล่อยนะคะ มีคนอยากได้ก็จะปล่อยนะคะแม่ออนจะปล่อยที่พันห้านะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามา อ่า ได้ถึง อกสี่สิบห้าน่าจะใส่ได้ แต่มันจะมันจะแน่นหน่อย ฟิตเขาเรียกว่าเต็มตัว แต่อกที่ สี่สิบถึงสี่สิบสี่เนี่ย มันจะพอดี มันจะเป็นหลวมๆนิดนึงนะคะ ใส่สบายนะคะ งานเลยอน แต่ถักยากนิดนึงเลยอนนะคะ นี่ค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ พอสังเกตกันเนาะ นี่ค่ะ อ่าโอเค ให้เพื่อนๆมีความสุขกับการถักนะคะ สวัสดีค่ะ